ในโลกของการบินอันมหัศจรรย์ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้โดยสารเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมเครื่องบินบางลำจึงไม่มีที่นั่งแถวที่ สิบสาม เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎการบิน หรือข้อจำกัดทางเทคนิคใด ๆ เลย แต่เป็นผลมาจากความเชื่อและประเพณีทางวัฒนธรรม ที่หยั่งรากลึกสำหรับหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกตะวันตก เลข สิบสาม ถูกมองว่าเลขอาถรรพ์หรือเลขที่นำมาซึ่งโชคร้าย ความเชื่อนี้มีมาอย่างยาวนาน และฝังลึกในจิตใจของผู้คน ตัวอย่างเช่น ในงานเลี้ยงอาหารค่ำ The Last Supper ของพระเยซู มีผู้ร่วมโต๊ะ สิบสาม คน และลูกค้าคนสุดท้ายคือจูดาส ซึ่งเป็นผู้ทรยศ และในวันศุกร์ที่ สิบสาม ก็ถูกมองว่าเป็นวันแห่งโชคร้ายเช่นกัน ด้วยเหตุนี้สายการบินหลายแห่งทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สายการบินที่ให้บริการในเส้นทางบิน ที่กลุ่มลูกค้าหลัก มีความเชื่อเรื่องนี้จึงตัดสินใจข้ามเลขที่ สิบสาม ไป โดยจะไม่มีการกำหนดที่นั่งแถวที่ สิบสาม บนเครื่องบิน เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายใจ และมั่นใจในการเดินทางมากขึ้น สายการบินต้องการหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจที่อาจเกิดขึ้นจากความเชื่อนี้ แม้ความเชื่อเรื่องเลข สิบสาม จะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล และไม่มีผลกระทบทางวิทยาศาสตร์ต่อการบิน แต่การคำนึงถึงความรู้สึกของผู้โดยสาร ถือเป็นสิ่งสำคัญในการบริการ ดังนั้น หากครั้งใดที่คุณขึ้นเครื่องบิน แล้วไม่พบแถวที่ สิบสาม ก็ขอให้เข้าใจว่า นี่คือการแสดงออกถึงความใส่ใจของสายการบิน ต่อความรู้สึกของผู้โดยสาร เพื่อให้ทุกคนเดินทางถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยความสุขและความสบายใจที่สุดนั่นเอง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนของธุรกิจการบิน ที่ต้องคำนึงถึงมิติทางวัฒนธรรม และจิตวิทยาของผู้คน นอกเหนือจากเรื่องเทคนิคเพียงอย่างเดียว